จะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ สวัสดีที่ย่างกุ้งนะคะ สนามบิน เอาขึ้นเครื่องเลยเหรอเนี่ย ถ่ายได้ใช่ไหม โอ้ถ่ายได้ใช่ปะ ถ่ายแล้ว
来回可能一万块钱是吧？来回一一万块钱嘛。
โอ้สวยมากเลย ยังกะลาปลา อร่อย สวยเลย ยังไงวะ ยังกะลาปลาโอ้เครื่องใหญ่นะ วันยี่สิบสองนี่แปดเก้าสิบเอ็ดยังกะลาปลา สิบสี่โอ้โหหลังเลยเหรอเนี่ย เจอ ยังกะลาปลาเบอร์ยี่สิบสองจ้าเราอะ นี่เป็นเครื่องใหญ่เนาะ ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด ไหนวะนะ บียี่สิบสอง โอ้ยเข้าไปข้างในเลย เอ บี ซี เอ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  โอ้ย อันนี้นั่งสามคนด้วยเนาะ เครื่องใหญ่อะ เอ้ย แอร์เอเชียอยู่นู่นจ้า เอ้ยนี่ได้นั่งหน้าต่างแล้วไม่มืดเท่าไหร่นะที่ย่างกุ้งอะถ้าเป็นที่เชียงตุงเวลานี้คือแบบมืดแล้วนะทุกคนนี่ ห้าโมงนะคะเราขึ้นเครื่อง อันนี้โอ้ยคือแบบข้างหน้าคือแบบ วี ไอ พี มากเลยเนาะสีชมพูปิ้งปิ้งปิ้ง เนี่ยเอากระเป๋าขึ้นมาโหลดตรงนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ยอันนี้มีอันนี้ด้วยเหรอ มีอะไรเนี่ย เครื่องใหญ่ นี่เรานั่งเมียนมาแอร์ไลน์นะคะ เฮ้ย บินแล้วจ้าจะได้จะได้ไปแล้วกรุงเทพถึงแล้วตึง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 ตื่นเต้นไหมเนี่ย คือแบบเจอคนรู้จักไหม อาจจะเจอคนรู้จักนะเห็นเห็นเหมือนแบบว่าถ้าเวลาเราข้ามประเทศชาวบ้านเราจะต้องมีเงินติดตัวอยู่อย่างเช่นเขาก็แบบเอ่อออกกำหนดไว้ว่า อย่างต่ำเนี่ยเอ่อต้องมีประมาณ อย่างน้อยต้องสองหมื่นบาทนะคะ ต้องติดตัวไว้นะคะ อ่าหรือไม่ก็หลายหลายเหรียญเนี่ยแหละค่ะประมาณเงินดอลลาร์นะคะเห็นว่าเราต้องแบบเออเตรียมพร้อมไว้นะอะไรเงี้ยเห็นเมื่อกี้เขากระซิบกระซิบกัน แต่ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแหละแค่แบบ เอ่อประมาณนี้นะคะ นี่คนก็เริ่มเข้าขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว แบบ จริงๆเครื่องแบบประมาณห้าโมงสามสิบห้าแต่อันนี้ก็ห้าโมงตรงก็เผื่อแบบคนขึ้นนะเนาะ เรานี่หลังสุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ရှင် For life over your head ကြိုးစားကိုခါရီပဲကပကွင်းတက်ဆရာမဖြစ် ပါတယ်ရှင် Put the string around the waist and clip to the buckle.
เขาก็จะสอน
ရေတရှိစေရန်အတွက်ကြိုးစားကိုဆွဲ ရှုပ်နာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ Fitting should be made by point the strap. အသက်ကယ်အင်္ကျီအတွင်းလေဖြည့်သွင်းရန်အတွက်အသက်ကယ်အင်္ကျီ၏အောက်တစ်ဖက်စီပါရှိတဲ့နိုင်ငံလေးများကိုအလွတ်ဆွဲခြင်းဖြင့်လက်ဖြစ်နေတာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ To inflate the life vest at the at the bottom of the life vest လေထပ်မံလိုအပ်ပါတယ်။ပါစတဲ့လောက်ပြတဲ့နောက်ပြတဲ့နှစ်ခုအသက်ကယ်တစ်ဖက်စီတွင်ပါရှိပါတယ်။ If the life vest presence of a some kind is maybe inflated already. အသက်ကယ်အင်္ကျီလက်ဝဲဘက်ပွားလိုက်နေရှိတဲ့၌အလိုလောက်မင်းတဲ့ဖတ်တကူပါရှိပါရဲ့ရှင်။ At the upper left of the life vest the light with automatic in water. အသက်ကယ်အင်္ကျီများကိုခရီးရများထားအောင်ထားပေးထားပါတယ်။ဒီကိစ္စတော့တစုံတရာမရှိဘဲအသက်ကယ်အင်္ကျီများကိုထုတ်တို့ဆိုယူပါတပြုလုပ်ကြပါရန် မေတ္တာရပ်ခံ အပ်ပါ ရဲ့ရှင်။
บินแล้วนะคะทุกคน
The life vest under your seat please take away the life vest of the aircraft. ကျေးဇူးတင်ပါ တယ်ရှင်။
เริ่มแล้วค่ะ
Thank you for attention.
นี่ไปอีกแล้วอีกเครื่องหนึ่งโอ้ ไม่ทันเห็นวะเนี่ย เริ่มแล้วจะบินแล้ว เจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ แอร์สวย อยากเห็นหน้า เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้า อ๋อ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเอียง เราจะดูก่อนสายการบินนี้จะให้อะไรอีก <laughs> ขนมแล้ว
สายการบินเมื่อวานยังเอามาอยู่
อืมเขาก็จะให้ขนมอย่างเงี้ย
ไม่ให้
เพราะว่าใช้เวลาก็ประมาณสองชั่วโมงนะคะเนี่ย ห้าโมงสามสิบห้านะคะ จริง
อันวันนี้ไม่ไม่ค่อยได้ร้อง
ๆ เออ วันนี้ไม่ค่อยได้รอเท่าไหร่
รีบ
เนี่ยอันนี้ออกมาให้อะไรอ่ะ ก็เขาก็จะเช็คนะคะว่าอะไรประมาณนี้เนี่ย สวยมากเลยอ่ะ เนาะถึงแม้จะปิดปากเนี้ย ชอบ ความฝันอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยแหละ ฝันไปฝันมาเป็นยูทูบเบอร์เฉยเลย <laughs> เองดังอยู่คนเดียวไปแล้ว
Bye bye.
อันนี้กลับหัวเหรอ ใช่แน่เลย จะดูก่อนถ้าชัด
This is about twenty
กลับหัวแล้วก็คือแบบวิ่งฟิวเลยนะคะ
Trailer आग बा त ninety nine percent
ปิดไฟแล้วเหรอ เย็นเลยทีนี้
दोगलापन ये सब दोगलापन ये सब
อ่าเปิดไฟอีก
मैं भी मेरा दोगलापन इतना वाहियात होता था मैंने जिंदगी में देखा ही ना जब जब था एक स्पीकर देखे उतरे देखे मजा आता।
เนี่ยกลับหัวตรงเนี้ยเจ๊
रोज करे मुनि।
เสียงดังมากเลย นี่ที่นี่เองเมื่อกี้ เราขึ้น โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยเอียงเลยเอียงเลยขึ้นเลย โอ้ยตื่นเต้น เย้บินแล้วจ้า
ว่าวิวสวยมากเลยเห็นไหม
เฮ้ยเห็นวิวเนาะ
ขึ้นประมาณนี้วิวสวยเนาะ
เออเนาะประมาณนี้เนาะสวยสวยสวยวิวในเมืองย่างกุ้งนะคะ มึนเลยอ่ะ อุ้ยแม่น้ำนี่ไงแม่น้ำที่เรามาปะไม่ใช่สิแม่น้ำอะไรเนี่ย
Manager office.
กับหัวเลยอะเนาะ ไปแล้ว นี่น้ำเราใช่ไหม จะได้กินน้ำแล้วจ้า โอ้ยเป็นขนมกล่องใหญ่เลยอ่ะ
นี่กล่องใหญ่เลย
เออนี่ยิ่งกล่องใหญ่เลยนะเนี่ย เราเอาขนมอยู่
สวยมาก
สวยเนาะ สวยสวย สวยงาม ฮัลโหลเปิดรอเลยเหรอ
รอเลย
เออ กินเลยไหม เอายังไม่มาข้ามไปก่อน อันละ กินน้ำก่อน
หิวน้ำ
เอออยู่น้ำ หมดเลย นี่มันเย็นเรากินแบบ ไม่ใช่แบบไหนเนี่ย หอมเลยอ่ะ อุ้ยเหมือนกันอันนี้อุ้ยมีมีสองอันเลยอ่ะ
เหมือนไหม
อุ้ยอันนี้เบียร์อีมาอีกแล้ว พรีเมียม กินเลยเหรอไม่อยากกินแล้วเนี่ย นี่มีช้อนไหมอ่ะต้องกินยังไงอ่ะ แล้วก็มีทิชชู่ ทิชชู่เปียกแต่ว่าทิชชู่แห้ง ไม่แน่ใจได้ยินมั้ยมันอื้อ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  อันนี้จะกินยังไงอะอยากกินช็อกโกแลต เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีสามลูกนะคะ
เนี่ยไม่อยากลองกินหรอก
ခရီးသည်များရှင်ယခုချိန်ဆိုရင်ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ရောဂါကိုဗစ်ဆယ့်ကိုးကူးစက်ခြင်းမခံရဖို့လူတိုင်းကြိုတင်ကာကွယ်ရမယ့်အချိန်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ခရီးသည်များရှင်နှာစေးချောင်းဆိုးဖျားနာနေရဆိုရင်ခရီးသွားလာခြင်းမပြုသင့်ပါဘူး။ကိုလည်းမရှောင်သာလို့ယခုခရီးစဉ်မှာလိုက်ပါခဲ့ရရင်လည်းခရီးမောင်မတရားကိုသိပြီးပြောကြားပြီးသက်သေခံသောပတ်သက်တဲ့နှာခေါင်းစည်း surgical mask တစ်ခါသုံးတစ်ရှူတို့ကိုတောင်းခံပါ။နှာခေါင်းနဲ့ပါးစပ်ကိုလုံခြုံအောင်ဖုံးရမှာဖြစ်ပါတယ်။
ก็
ပတ်သက်တဲ့နှာခေါင်းစည်း surgical mask နဲ့တစ်ခါသုံးတစ်ရှူတွေမ ရရှိသေး ခင်ရုတ်တရက် နှာစေးချောင်းဆိုး ပါက
ไม่อยากให้แม่ อ๋อ ไม่อยากให้ฉีกน้ำตา
လက်မောင်းတံတောင်ကွေးတို့နဲ့ ဖုံးပါ လက်ဖဝါး လက်ကိုင်ပဝါ
อันนี้ขาผมไม่อยากบอก
กัดได้ได้อะติดฟัน
အဝတ်စား တွေကို အသုံးမ ပြုရပါ။အသုံးပြုပြီး ရဲ့ပတ်သက်တဲ့ နှာခေါင်းစည်း surgical mask နဲ့တစ်ရှူတွေကိုစွန့်ပစ်ပစ္စည်းထည့်ရန်အိတ်ထဲပါ။လုံခြုံစွာသိမ်းဆည်း ပြီးမှ စနစ်တကျစွန့်ပစ်ပါ။
ต้องมีช้อนอ่ะ เออได้อยู่นี่ เออเปิดแบบนี้ได้อยู่
နှာစေး ချောင်းဆိုး ပြီးတဲ့အခါလက်ကိုစင်ကြယ်အောင်စနစ်တကျဆပ်ပြာနဲ့ပြန်ဆေးပါ။ဒါမှမဟုတ် အရက်ပြန်ပါတဲ့ လက်သန့်စင် ဆေးကိုအသုံးပြုပါ။တံတွေးသလိပ်ထွေးလို့လည်း mask အိတ်ထဲမှာသေချာစွာထွေးပြီးမှလုံအောင်ပိတ်ထားပါ။စနစ်တကျစွန့်ပစ်ပါ။
แกเปิดฟันเนี่ย อุ้ยเราถึงกรุงเทพจะล เฮ้ยเฮ้ยมันมันกลับหัวเนาะแบบเอียงเอียงลงเนี่ยใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว เร็วมาก หกโมงครึ่ง เฮ้ยถึงเร็วมากทุกคนนี่ อันนี้เป็นนาฬิกาประเทศไทยปะเนี่ย น่าจะยังไม่ใช่มั้ง นาฬิกาอะไร อุ้ยใช่นาฬิกาประเทศไทยแล้วเพิ่งจะทุ่มหนึ่ง นะคะเราก็ถึงแล้ว สนามบินสุวรรณภูมินะคะ กำลังจะออก
Kiểu lo ông lo nghĩ về tiền làm ăn cực khổ thôi nhưng mà
นี่ข้างหน้านี่ วี ไอ พี มากเลยเนาะนั่งสองคนนะดูดิ ตืดตืดตืด เอาสวยมาก โอ้ยน่ารัก เอ้ย อุ่นเลยอ่ะ อันนี้อะไรอะไรสำหรับเอาของอะสำหรับเอาแบบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ออกมาแล้วเหรอเนี่ยเรา อุ้ย อันนี้มาเป็นทีมนะคะเนี่ยคนเรานี่มากัน โอ้โหเรานี่คือสติล ในห้องนะคะ เดี๋ยวเราเอากระเป๋าอีกทีหนึ่ง อุ้ย อันนี้ถึงแล้วเราประเทศไทยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เราต้องไปเอากระเป๋าอุ้ยตรงตรงมีที่บัตรอนัตอะ Welcome to Thailand ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยเมียนมา National Airlines นะคะ อุ้ย เราจะไปรับกระเป๋าตรงไหนนี่ เออ ก็ ก็โอเค ใช่ไหมไม่มืดเกินเนาะ ฮะ เราจะต้องไปฝั่งไหนนี้ ไปเรื่อยๆไปรอเอากระเป๋า รีบแบบไม่ต้องเดินอ่ะแต่เราเดินอ่ะ ดีเนาะเราก็ถึงไวก่อนคนอื่น เฮ้ยเย็นอากาศ ดีจังเลยอ่ะ แบบมันรู้สึกยังไงแบบว่าจะตื่นเต้นไหมก็ยังถามความรู้สึกตัวเองยังไม่ถูกเลยอ่ะ เป็นไงอะนะ <laughs> เออเนาะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นก็ยังไม่ตื่นนะ
เรามาถึงแล้ว ตื่นตื่นตื่นได้แล้ว
เหมือนยังไม่ตื่นหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเรายังไม่ตื่นเลยอะ จริงๆไม่ต้องเดินด้วยนะเจ๊
มันช้า
สบายมากเลยคือแบบสนุกอะ เออสนุกกว่า ก็สบายดีออกไม่ต้องเดิน ไปรับกระเป๋า เราต้องเลี้ยวขวาใช่ไหม เนี่ย โอ้ยแม่เจ้าเอ้ยมาแล้วกระเป๋าเรา เนี่ยเขาต้องเซลฟี่สวยๆด้วยเห็นไหมเจ๊ รับกระเป๋าในช่องสิบสองนะคะเนี่ยเพราะว่าเราแบบเฮ้ยกับสิงคโปร์กับย่างกุ้งนี่รับอันเดียวกันเลย ทางออก
ไม่ไม่ใช่คุณเจนะคุณ
โอ้ยโอ้ยกระเป๋าฉันกระเป๋าฉันจะกินแล้ว โอ้ยดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน ฮะ อุ้ย อะไรเนี่ยกระเป๋าเนี่ย ดึงไปดึงมา สวยเนาะ แต่ไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่ ไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่ ลงอีกแล้ว กระเป๋าจะหนักฉันลง เราจะไปหาแท็กซี่สาธารณะนะคะก็ตามป้ายเลย ไม่ไม่เคยมานะเนี่ย คือแบบมันลืมไปหมดแล้วอย่างเงี้ยอยู่ไหนอะแท็กซี่หนึ่งอะ อ๋อนี่ไงเราถึงถึงแล้วนี่ไงแท็กซี่สาธารณะออกไปเลย ในที่สุดเราก็ต้องมาตั้งแท็กซี่ใช่ไหม ก็ง่ายดีเนาะเวลาเข้าประเทศไทยแล้วคือแบบเออ แท็กซี่จะต้องออกเป็นคิวเป็นคิวแซงไม่ได้ใช่ปะ ตืดตืดตืดเราจะต้องคือจองโรงแรมไว้แล้วแหละ ก็ คือ booking มานะคะ งงๆเลยตอนนี้ เฮ้ย วี ไอ พี เลยเหรอเนี่ย โอเค ร้อนมากเลย ตืดตืดตืดโอ้ย อะไรเย็นเลย ฮ่า อะไรเย็นเลยอะทำไมเราต้องได้ วี ไอ พี จัง
มันก็เหมือนกัน
เอาเพราะว่าเราจะต้องไปโรงแรมใช่ปะ
ใช่
ทีนี้แบบเออ พูดภาษาไทยเขารู้แล้วนะ <laughs> ไปไปพูดที่นู่นเขาไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ถึงแล้ว
เออ
แล้วไปถึงโรงแรมแล้วอะพักผ่อนมั้ง
เออ
ห้องหนึ่งสองศูนย์สี่
จองมือถือแล้ว ก็ดีเนาะ
มองไม่ติดห้องโทรศัพท์
เรามีแบบว่าเป้าหมายเราจะไปที่ไหน
มาแล้ว หนึ่งสองศูนย์สี่
จ เห็นไหมมีสระว่ายน้ำด้วย
นั่นไง
ตูบังอาซิฟอะไรเนี่ยชื่อ
อันนี้ห้องเดียวสุดท้ายในคืนนี้ดูดิคนเยอะมากเลยเนาะ
ร้อยนะครับ นี่นะครับ
อ๋อ ตื่นเต้นนะ
Signature หาลิฟต์ไม่
ไม่จะพูดว่าอะไรนะคนอะไรนะอะไรข้าวกุ้งนะ
ฮะ
ไม่คือแบบมันโรงแรมมันเรามาแบบมันมืดใช่ป่ะข้างนอกมันก็มีมันมีสระว่ายน้ำไง
เมื่อกี้เมื่อกี้เดินมาตรงนี้ได้หรือเปล่าเข้าตรงนี้อ่ะ
เราจะขึ้นชั้นสองนะคะ
ไม่ได้
มา
เอากระเป๋า
กระเป๋าดักเอาเร็ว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  เร็วเร็ว โอ้ตกใจ โอเคกดเลยชั้นสองเอง
สองไหม
ไอ้กระเป๋ามันหนักไงแหละ ไอ้ตลกมากเลยอ่ะ เอาใส่เนี่ย
ต้องเดินมาตั้งไกลเนาะ
เออเดินไปเดินมา น่าจะถ่ายมากเลยเมื่อกี้ก็งงมากเลยสลึมสลืออยู่
สองอะไรนะ
สองคนสองศูนย์สามที่ไอ้ย่างกุ้งก็เราก็สองศูนย์สามเนาะ
อ๋อ
สองสองศูนย์สามเลี้ยวซ้าย
สองศูนย์สาม
คือเป็นห้องสุดท้ายนะคะ อ่ะหนึ่งสองสองศูนย์เก้า อันนี้เจ็ดแปดเก้า ไปทางไหนโอ้ทางนู้น ไปแล้ว โอ้คีย์การ์ดเราอยู่ไหนนี่
สองศูนย์สาม
อ่ะ คือคนพักเยอะมากเลยอะ นี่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 
สองศูนย์
อะไรของเราเนี่ย แล้วคีย์การ์ดอะไรเนี่ย ห้องผิดปะเนี่ย ห้องไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยไหน
ถึง
โอ้ยถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ อุ้ยตายแล้วมันอะไรเนี่ย เอ้าทำไมสองเตียงมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราไม่เปิดไฟอ่ะ ก็คือไอ้ไอ้ที่นั่นเปิดไฟแบบไอ้ไม่
เอาไม่เปิด
อันนี้มันกดอะไรมันมีกิ่ง ทำไมเราจองมาคือแบบมันมีที่อะไรที่กดอะไรแบบนี้เยอะมากเลยอะ
นี่อะไรของ ไปเปิดไฟตรงนู้นกัน
ตรงไหนอะโอ้ยมีหน้าต่างมีประตูอีกแล้ว ไหนเนี่ยมืดตึ๊บเลย ไอ้ตรงนั้นไง กดเลยกดเลยเออกดอีกอันกดอีกอัน
อ๋อ
เดี๋ยวมา เอาอะไรเนี่ย ไฟตั้งนานอุ้ยกระจกมีอีกแล้ว เฮ้ยสวยเลยอ่ะไอ้ตรงประตูตรงนี้มันทำอะไร
ไม่ต้องเปิดมันทะลุห้องคนอื่นเขาไง เดี๋ยวคนอื่นเขาเปิดมาก็จะเอดิ
ไม่ใช่มันไม่มี
ใช่ในห้องของเขา
เอา
ห้องของเขาถ้าอย่างเช่นเราเรามากันสามสี่คนอย่างเงี้ยเออห้องนู้นห้องนี้
เอาถ้าเราต้องการแบบแบบเออ อ๋อแบบว่าครอบครัวอย่างนี้เราก็ก๊อกก๊อกก๊อกอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ไม่ต้องก๊อกไงก็เปิดนี้ไว้อย่างเงี้ยเออ
เออไม่ต้องก๊อกแล้วนี่ไงเออ
แต่เราก็ต้องปิดเลยเดี๋ยว
เรา ไปตลกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็เปิดเข้ามาหาเรา
เออปิดแล้วก๊อกก๊อกก็ไม่มีแล้ว
ไม่ต้องล็อกนะ
อ้าวทำไมแบบไอ้ตรงเสื้อผ้าต้องมาไว้ตรงหัวตรงนี้ จ้าเอ๋ โอ้ โอ้เลยโอเคเอ้ยนี่มันมีห้องอาบน้ำอีกต่างหากนี่ เออเป็นไงกันบ้างทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ ถึงที่จุดหมายปลายทางของเราด้วยสวัสดิภาพแล้วนะคะโอ้ยมีไดร์เป่าผมด้วยตึ๊ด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 เดี๋ยวคืนนี้สระผมตึ๊ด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  อะไรกันเนี่ยตึ๊ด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 อะไรจะมาหมดเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยคือแบบร้อนมากพอๆกันเลยที่ย่างกุ้งกับที่นี่นะคะก็ อันนี้จะเป็นคลิปจากที่ออกจาก เอ้ยจบคลิปเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนิดๆหน่อยๆไหมอ่ะ คือไอ้ตรงข้างนอกเนี่ยมัน เมื่อกี้เรานะคะก็ได้นั่งแท็กซี่มาเอ่อหมดไปอยู่ที่สองร้อยสิบสองบาทนะคะอ่าก็ จัดไปสองร้อยเอ่อยี่สิบบาท <laughs> ทิปตั้งแปดบาทนะคะ มีทีวีมีอะไรด้วยก็มีตู้เย็นด้วยนะคะ
เราซื้อน้ำส้ม
ไม่มีอะไรวางหรอนี่
อยากกินน้ำเย็นๆก็เอาแช่ไว้ก่อน
เออเอาแช่มาเลย เขามีอะไร โอ้ยเราไปแบบเจ๊ นั่งแบบโอ้วิว อันนี้มันเป็นห้องสุดคือแบบตรงที่ก่อนก่อนหน้าจะจองนะมันจะได้วิวตรงสระว่ายน้ำอ่ะ <laughs> วันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรมันมีห้องแบบนั่งข้างนอกด้วยอย่างเงี้ยเฮ้ยเราจะจองอีกคืนหนึ่งแล้วก็
ย้ายไปตรงนู้นก็ได้ได้คืนนึง
เออเนาะโอเคไป นอน
นอนเลยเหรอ
<laughs> นี่เราไปพักเย็นแล้วนี่จริงๆลงไปขั้นเดียวพอแล้วเมื่อกี้เราเอากระเป๋าไง ก็เราเราระหว่างที่เราพักแบบ เออเย็นๆแล้วนะคะ เราก็จะออกไปหาอะไรกินนิดนึงในช่วงเวลาที่สามทุ่มประเทศไทยนะคะ คือแบบประเทศไทยมันรู้สึกว่าง่ายเนาะ นี่ก็จะเป็นห้องพักที่เราพักอ้าวนี่ยังเป็นชั้นสองอยู่เหรอเนี่ย ห้องไม่เก็บเสียงเหรอ
ชั้นหนึ่งไง
อ๋อนี่ไงคนแบบเขากิ้งมาเยอะมาก เดินออกมาสักพักเจอเพลงซะแล้วเรา
จะให้ไอ้ทิป
ไม่จริงๆเขาเรียกไอ้ฟู้ดแฟนต้าหรือว่าอะไรอาหารอย่างนี้มานู่นข้าวขาหมูอยู่นู่น ขาหมูปะล่ะ
มันไม่มีแล้ว
<laughs> อยู่นู่นน่ะอาหารนี่ไงนั่งนี่ไงนี่ไงเหลือนี่ไงที่นั่งเนี่ย เซเว่นก็อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย โอ้ยเซเว่นใหญ่เลยนี่ คือเราพักที่นี่นะคะทุกคน โอ้ยถนนเมืองไทยใช่ไหมเนี่ย ถนนเมืองไทย กินตรงนี้ใช่ไหมตกลง
ไหน
นี่ไง
ไม่มี
<laughs> โอ้ยอะไรเป็นห้างทองเพชรทองในอะไร เยาวราช นี่ไงฝั่งนี้มีเยอะ
เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็น
ๆเออเนาะเมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายมานี่ไง อะไรเนี่ยลาดลาดกระบังเหรออ่านว่าไงวะ <laughs> เดี๋ยวลืมกลับทางห้องโรงแรมนี่งงมาก
นี่ไง
โอ้ยนี่ประเทศอันนี้ตัว เอ ที เอ็ม ธนาคารอะไรเนี่ย เราซื้อแล้วก็ไปกินก็ได้นะนี่ อันนี้ปิ้งย่าง แบบนี้ตรงนี้ก็มีเยอะๆมันเหมือนห้างมันแบบโอ้สบายเลย นี่เวลาสามทุ่มกว่าประเทศไทยแล้วนะ นี่นี่นี่โรตีโรตี เอามายันถึงประเทศไทยยังจะกินโรตีอีกนางเป็นอยู่พม่าก็กินแต่โรตีอ่ะ
อยู่พม่ากินโรตีมานี่มากินโรตี
โน่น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 
เออฉันกินคนเดียวนะโรตีอ่ะ
ไปโน่นไปโน่น กิน
กินแล้วแหละ
กินเดี๋ยวซื้อไป
นี่ไงซื้อเราซื้ออะไรไปนั่งกินที่ห้องสบายสบาย
โอ้ ยนี่ไงกุ้งเออก็ได้อยู่ห้องเราก็ได้อยู่เออมันมีที่นั่งกินนั้น
เออเรา
เออ
นี่ไงซื้อข้าวเหนียว เอาถ่ายกุ้งถ่ายกุ้ง
อร่อยนะ
ขายกุ้ง
เอาถ่ายกุ้ง
<laughs> ขายกุ้งไม่ใช่จะกินกุ้งไหมนั่นแหละ
เอาไหมอ่ะ จะกินไหมอ่ะ
มันจะกัดได้ไหมเนี่ย ก็ได้อยู่แหละเอาไปสักกล่องเลยไป
มาสิมามาเดี๋ยวดูให้
มาดูให้วะ
ใครขายใครขายกุ้ง
ฮะฮะ อุ้ยแพ้กุ้งนี่
นี่บอกใครขายกุ้ง
ใครแพ้กุ้ง
ลืมกะหนูแพ้กุ้ง
แพ้กุ้งเหรอ
เออ
กินยาแก้แพ้ได้ เออพ่อค้าจะขาย
กล่องเท่าไหร่คะกล่องร้อย
โอ้ยจะไปกินโรตีก่อน
ไม่ได้เอายามาแล้วกินแบบนี้
ฮะ เนี่ยเข้าไทยนี่สบายใจเพราะอันนี้แหละแบบว่ามันได้เข้าไปแล้วตักแอร์อย่างเงี้ย เออเนาะ ก็เดี๋ยวขอจบอีกหนึ่ง อี พี ดีกว่านะคะ คือเมื่อคืนในค่ำคืนก็เรานะคะได้ไปก็มาถึงก็ดึกพอสมควรนะคะ ซึ่งไม่ได้ดึกมากนะคะ ก็ ถือว่าโอเคในช่วงกินข้าวก็ตอนประมาณ เอ่อสี่ทุ่มกว่านะคะ แล้วก็คือพักผ่อนแล้วก็นอนนะคะสำหรับ อี พี ที่มาจากสนามบินย่างกุ้งสู่ยันสุวรรณภูมิในกรุงเทพนะคะ ก็มาถึงได้แท็กซี่แล้วก็มาที่พักนะคะ ไม่ไกลเพราะว่าที่พักก็คือแบบจะต้องบินต่อแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจองที่พักให้มันใกล้สนามบินที่สุดอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงวันนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ทุกคนตื่นเช้ามาก็เอ่อ ทำธุระอะไรเรียบร้อยนะคะสำหรับเช้านี้ก็ รับประทานกาแฟไปก่อนนะคะเอ่อยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งต่อๆไป อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ว่าจะมี เอ่อแนวการเดินทางแล้วก็เอ่อ อะไรต่างๆนานาในตามซีรีส์เอ่อน้องแป้งเที่ยวไทยปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้ขอจบไว้เอาเพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็เจอกัน อี พี หน้านะคะ ทุกคนตื่นเช้ามาก็สดชื่น เพราะว่า ใกล้สนามบิน <laughs> ได้ยินเสียงสนามบินตลอดเลย เครื่องเครื่องเครื่องอ่ะ คือแบบบินตลอดเลย ก็คือแบบได้ยินเลยนะคะ ก็คือแบบเวลาหลับสนิทก็ไม่ได้ยินละ <laughs> โอเค เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีครับ